พัน <laughs> เห็นแกได้นะเพราะประกาศเจอตัวจะเอาตังค์
อ่ะต่อไปทีมอะไรคะกรรมการ
ว่าวที่
ครับ ฮัลโหล
กำลังตั้งลำอยู่นี่นะครับ มันเป็นว่าวทีมที่เท่าไหร่ครับ
ฮัลโหล
กรรมการไฟมดฐาน ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับกรรมการไฟมดฐาน
อะไรยก3 นิ้วข้างหนึ่ง2 นิ้วข้าง
ต่อไปนะครับหมายเลข 23 นะครับช่างโก้ กำลังจะขึ้นครับ
เอาช่างโก้ทีมช่างโก้ครับเตรียมพร้อมขึ้นไปแล้วครับทีมช่างโก้เป็นช่างสยาง <laughs> สบาย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาแขนไม่หักแต่เราเอียงซ้ายครับ <laughs> เอียงนี่เป็นลีลา
พระพุทธเจ้าช่วย
ลีลาเป็นรูปเป็นรูป
รูปพระพุทธเจ้า
เป็นรูป รูปพระพุทธเจ้าโอ้โห
พระพุทธเจ้าช่วย
นี่เนี่ยบุญบารมีบุญบารมีพระพุทธเจ้านะครับนี่จะทำให้ว่าวตัวนี้ขึ้นสง่างาม นี่เห็นไหมนี่
นิ่งเลยนิ่งเลยเห็นไหม
นิ่งเลยสง่างาม นี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นต่อไปนี่ ว่าวแต่ละตัวจะต้องมีรูปพระพุทธ ติดอยู่จะเป็นบารมีสูงส่งไม่ให้ตกหล่น ต้องเป็นอย่างนั้นนะมั้ง นี่